รายงานของแพทย์หรือข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลสามารถจะเปิดเผยได้หรือไม่ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ ซึ่งสำนักงานกิจการยุติธรรมเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ในเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องของรายงานทางการแพทย์ หรือว่าข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนั้นอาจจะเปิดเผยได้หรือไม่ สำหรับประวัติในการรักษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ โรงพยาบาลจะเปิดเผยข้อมูลได้เนี่ยก็จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ป่วย เจ้าของข้อมูลเสียก่อน หากผู้ติดต่อขอเปิดเผยข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับผู้ป่วย โรงพยาบาลสามารถที่จะปฏิเสธในการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารได้ตามมาตรา 7 พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 ที่ว่า ข้อมูลสุขภาพของบุคคลเป็นความลับ ผู้ใดจะนำไปเปิดเผยให้บุคคลนั้นเสียหายไม่ได้ เว้นแต่ผู้ป่วยจะขอประวัติของตัวเอง กรณีเจ้าของข้อมูลเสียชีวิต และได้ทำประกันชีวิตเอาไว้ เงื่อนไขค่าสินไหมทดแทนของบริษัท ต้องนำประวัติการรักษาพยาบาลของคนไข้ที่เสียชีวิตไปแสดงเพื่อรับผลประโยชน์ ตรงนี้เนี่ยทายาทสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์กับคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูล เพื่อพิจารณาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พุทธศักราช 2540 มาตรา 15 วงเล็บ 5 มาตรา 35 และมาตรา 37 นะครับ